เมื่อวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2565 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ดร.ปกรณ์ หงษ์สุพรรณ ประธานสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี นายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับ พันตำรวจโทตะวัน วัฒนรังสรรค์ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี ได้มาตรวจเยี่ยมศูนย์ควบคุมการแสดงภาพเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และขอความอนุเคราะห์เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ในการใช้สถานที่เป็นศูนย์ปฏิบัติการชั่วคราว ตามโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ตามความร่วมมือระหว่างเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี กับสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี ณ สำนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี